ทุกคนพอเห็นอินสตาแกรมคุณแม่ก็ตกใจกันใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วถ้าตกอับยังไงจิตใจแกไม่เคยตกอับ พี่อย่าไปอย่าไปอะไรนะ เดี๋ยวมันก็เงียบไปเอง เดี๋ยวมันก็
อ่าหลายคนแบบตกใจและเป็นห่วง
เออ และทุกคนพอเห็นอินสตาแกรมคุณแม่ก็ตกใจกันใหญ่ใช่ไหมคะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่กับพี่ตุ๊กเนี่ยโทรคุยกันเป็นประจำแล้วพี่ตุ๊กก็ชอบแบบ น้องขาวันนี้หลอกคุณพี่อีกแล้วนะว่าจะไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบไปหาแกแล้วก็ไปเมาส์เล่นกันนะนะเป็นเป็นไปเป็นประจำอะครั้งนี้ก็ไปแล้วปรากฏไปเจอแกไปหกล้มเป็นแผลใช่ไหมคะก็คุยกับแกว่าเนี่ยนะเออพี่น้องคนนึงเนี่ยแม่เขาไม่สบายเป็นแผล แล้วก็ถ่ายให้แผลเขาดูคนนั้นบอกอุ้ยไม่ได้นะแผลมันแข็งอย่างนี้ต้องล้างออกไม่งั้นอันตราย แกก็บอกไม่อะแกไปหาหมอ แล้วก็หมอเป็นเพื่อนแก แล้วหมอบอกว่าเนี่ยอย่างนี้นะตุ๊กต้องถลกออก แกก็เลยกลัว
เออ
ก็เลยไม่ยอมให้เพื่อนหมอทำเราก็หลอกล่อคุณแม่ไงเพราะรู้ว่าไม่งั้นบอกว่าแกเป็นมาสิบเอ็ดวันแล้วนะหกล้มอ่ะแล้วตอนเนี้ยมันพอเป็นอย่างเงี้ยข้างในมันยังเขาเรียกกำลังอักเสบอ่ะต้องเอาข้างบนออก
งั้นเดี๋ยว
เอาข้างนอกออกก่อน
งั้นเดี๋ยวมันเน่า
ใช่เพื่อจะทำให้ยามันเข้าไปถึงแล้วเขาบอกว่าห้ามใส่ยาชนิดหนึ่งที่มันจะทำให้แบบเนื้อเยื่อเรามันแข็งอะค่ะ
ค่ะ
ให้ใช้เป็นน้ำเกลือล้าง
อา
เราก็ล่อหรอกคุณแม่เขาไปติดใจมาจากคำว่าโดนถลกแผลเขาก็กลัวของเขาอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
เออ
ก็เล่นกันล่อหลอกก็คือทั้งทำแผลด้วยแล้วก็เวลาเจอกันจะชอบบ้าๆบอๆคุยอำกันอ่ะก็สนุกสนานแต่นิสัยพี่ตุ๊กนะต้องรู้ว่าเวลาอยู่บ้านน่ะแกโซมแบบไม่อาบน้ำด้วยนะแกชอบแกจะไม่อยู่ไม่อาบน้ำทีบางวันแกมาอวดพี่ว่าคุณพี่ไม่ได้อาบน้ำสามวัน
เออ
<laughs> เราก็จะบอกว่ามันใช่เรื่องน่าอวดแล้วคุณแม่แต่บอกว่าอ่ะคุณแม่ไม่มีกลิ่นแกจะไม่มีแกไม่มีกลิ่นตัวแล้วแกก็ชอบใส่เสื้อยืดเก่าๆตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะแล้วคนก็ไปมองว่าแกโทรมตรงนั้นเราก็บอกพี่ตุ๊กนะอายุหกสิบสี่แล้วนะ
อา
อ่าใช่
หกสิบสี่แล้วแกก็ความสูงแกเนี่ยประมาณร้อยหกสิบห้า หกสิบเจ็ดขึ้นไปอ่ะสูงกว่าพี่อะเนาะแกหนักหกสิบซึ่งก็น้ำหนักแกเนี่ยแกคุมตัวเองโดยนิสัยเราก็รู้กันอยู่แกก็น้ำหนักแกก็มันไม่ได้โทรมอ่ะโดยอะไรแล้วแกก็ไปนั่งตรงหน้าบ้านอ่ะมันก็เป็นแสงจากถนนเข้ามาแกก็ดูดำดำแต่ทำไมเราเอาลงเพราะว่าวันนั้นอ่ะ
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูใน TikTok อ่ะแกจะเล่น TikTok แล้วแกก็บอกคุณน้องคุณน้องส่งมานะแล้วเดี๋ยวแกจะแกทำเองไม่เป็นเดี๋ยวจะให้เด็กๆตัดแล้วลง TikTok เราก็เลยเออถ้าคุณแม่เราลงพอดีไอในใน ไอ จี เราอะค่ะไอ Facebook อะมันตัดให้เราด้วยเป็น reel อะ
อา อา
อันนั้นอะ
มันสามารถตัดข้างใน Reels ได้อา
มันตัดของมันเองพี่ก็ใส่มันไม่ได้ใส่รูปเนี่ยนะมันกระเด้งขึ้นมาว่าให้เราตัด
อา ครับ
แล้วเราอ่ะเออก็ใส่รูปไปเสร็จมันตัดออกมานั่นคือ reel ตัดตัด automatic นะพี่ไม่ได้ตัดอะไรเลยแล้วก็พากเสียงลงก็ลง
อา
เออ
วันแรกๆก็คนก็เข้ามาเป็นแบบเป็นความผูกพันน่ารักอะเนาะเสร็จพอคนยิ่งดูไปก็ยิ่งตีความ ไปมองว่าพี่ตุ๊กโทรมไปมองว่าอะไรเออเราก็ยังโทรหัวเราะกันนะ
เออ
อืม
แต่พอตอนหลังๆก็เลยไปเป็นประเด็นเรื่องอื่นไปอีก
ไอ้
ประเด็นก็คือมีสำนักข่าวสำนักหนึ่งโทรคุย และนิสัยพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นคนที่อำดันบอกอุ้ยตายพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย เออ
อาบินมาแล้วโอ้ยเห็นค่าค่าไฟแล้วจะล้มหัวฟาด
ก็เป็นลม เออ
เขาก็เอาไปเขียนว่าแกน่ะล้มเพราะว่าเห็นค่าไฟหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าพี่ตุ๊กตกอับ
อ่าอันเนี้ยยิ่งขำคือพี่ตุ๊กเนี่ยถามเราว่าเรื่องตกอับคงไม่มีเพราะว่าตัวแกตอนนี้ถึงแม้จะเลิกกับสามีแต่ลูกชายแกก็ทำร้านอาหารนะคะทำร้านอาหารที่ทำกับสามีด้วยอะเนาะเพราะนั้นเขาก็มีรายได้ของเขาแล้วพี่ตุ๊กเนี่ย เชื่อไหมวัดดัชนีความตกอับของแกนะพี่วัดไม่ได้เพราะแกเที่ยวซื้อของแจกชาวบ้านทุกวัน
อ่า
อย่าได้รู้ว่าใครขายอะไรนะ
ซื้อหมด
เดี๋ยวส่งคนขับรถถ้าเขาตกอับก็จะต้องไม่มีแม่บ้านไม่มีบริวารคนขับรถเนี่ยส่งเอาอาหารส่งบ้านพี่ส่งบ้านนู้นส่งบ้านนี้แกเป็นคนมีน้ำใจมากนะ
เออ
เพื่อนฝูงรู้จักก็จะรู้ว่าแกเป็นคนแบบนี้เพราะนั้นถ้าคนถ้าจะว่าเงินทองมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนเป็นไปได้แต่เรื่องตกอับคงไม่มี
เออ
แล้วถ้าตกอับยังไงจิตใจแกไม่เคยตกอับพี่ตุ๊กเป็นคนจิตใจแบบ
เออ
ใจให้อ่ะเออ
จริงๆครับได้คุยกันไหมกับพี่ตุ๊กเรื่องของพอมีข่าวออกมาเยอะ
แกก็โทรมาน้องดูสิอย่างนั้นอย่างนี้แต่แกแกก็เข้าใจนะว่าเราไม่ได้ไปแบบลงทำร้ายแกเพราะว่าก็รู้กันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบอกว่าพี่อย่าไปอย่าไปอะไรนะเดี๋ยวมันก็เงียบไปเองเดี๋ยวมันก็หายไปเพราะเราก็รู้กันอยู่ดีว่ามันไม่เป็นอะไรนะตัวเรื่องจริงเป็นยังไงคุณแม่ก็ยังแต่งเนื้อแต่งตัวของเขาเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ออกงานบ่อยเท่านั้นเองค่ะ
ๆอืมถ้าอย่าง